หมายเลข 20 คุณโอปอพออาและคุณชีนยังครับ ผมว่าคงไม่ต้องพูดถึงแล้วมั้งครับ เพราะว่าเห็นบนเวทีตรงนี้นี่ ขอเชิญทุกท่านพบกับโจโจ้ล่าข้ามศตวรรษ มีการจัดเล็กน้อยนะฮะ ดูก็รู้ น่าจะรู้แล้วคืออะไรนะครับ
ต่อไปก็โจทาโร่ ถึงตาแกแล้ว ไว้แก ดิโอ โอ้เดินตรงเข้ามาเลยอย่างนั้นเหรอเข้ามาใกล้ดิโอผู้นี้โดยไม่หนีอย่างนั้นเหรอ
ก็ถ้าไม่เข้าไปใกล้ฉันก็ซัดหน้าแกไม่ได้
โอ้โห ถ้าอย่างนั้นก็เชิญเข้ามาใกล้ซะให้ การจะเผด็จศึกมันต้องใช้พลังที่แท้จริงของ The World The World เวลาจงหยุดเดิน ต้องจัดการฆ่ามันให้ตายสนิท ใช้เจ้านี่ ตัดหัวมันให้ขาดไปเลยแล้วกันนี่คือการเผด็จศึกโดยสมบูรณ์ โจทาโร่ แล้วนี่คือการโจมตีสุดท้ายแบบไม่ให้พักหายใจเป็นการหยุดเวลาครั้งสุดท้ายอย่างแท้จริง The World เวลาจงหยุดเดิน1 วินาทีผ่านไป2 วินาทีผ่านไป3 วินาทีผ่านไป หมดทางหนีแล้วล่ะ8 วินาทีผ่านไปโอ้ย เละเป็นซากไปซะเถอะ สำเร็จแล้ว จบกันสักที ในที่สุดสตาร์แพลตินัมก็พ่ายแพ้ให้กับพลังแห่ง The World ของฉัน อมตะ ไม่แก่ไม่ตาย อะไรกัน ขยับร่างกายไม่ได้เลยสักนิด
ดิโอ ผ่านไป11 วินาทีแล้ว ถ้าทางแกคงจะหยุดเวลาได้แค่นั้นสินะ
ว่าไงนะ
ฉันเป็นคนหยุดเวลาเอาไว้นะสิ ให้มันได้อย่างนี้สิ やれやれだぜ。
โอ้โห
หมายเลข20นะครับคุณโอปอลและคุณชื่นยางจากโจโจ้ล่าคาบสตวรรษ
ฉากในตำนาน สุดยอดมากๆนะคะ
เมื่อเทียบกับเมื่อเช้านี้นะฮะยังเห็น ดีโอกำลังเซิร์ฟเพลงจีหอยอยู่นะฮะ
จีหอย ค่ะฉากนั้นยังคงจดจำได้
อย่างเมามันมาก โหนี้มาสักเข้มเลยทีเดียวนะครับผมโอเคครับและนี่ก็คือเหล่าบรรดาทุกท่านนะครับที่เข้ามาร่วมประกวดกับเราในวันนี้นะฮะเดี๋ยวจะขออนุญาตในการสอบถาม